200 298 ไปถึง 300 นะฮะที่ว่าถนนลื่นในสาย
ครับ
108 นะฮะ
ครับ
เราก็ใช้ระบบใช้ของ multi dot point ครับเข้าไปตีเพื่อลดการลื่นไถลนะครับไอ้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ทาง สำนักวิเคราะห์วิจัยก็ได้มาสำรวจ ผิวทางความลื่น ความฝืดของถนนแล้วครับว่ามันเป็นยังไงเขาก็ให้ข้อมูลมาแล้ว แล้วตอนนี้ที่ผมแก้ไขปัญหาอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ทาง หมวดทางหลวง ไปฉาบผิวกันลื่น นะครับตอนนี้นะครับ
อ๋อครับครับ
ก็ฉาบเป็นช่วงเป็นช่วงที่มัน มีปัญหา แต่หลังจากที่ทำมาเนี่ยประมาณปีหนึ่งเนี่ยผมว่าลดไปได้เยอะนะครับ
ครับ
ก็ประมาณ 50% แต่ช่วงนั้นมันเป็นโค้งตลอดนะครับโค้งพับไปพับมา
ครับแล้วมีอะไรจะฝากถึงประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนบ้างครับ
ความเร็วรถมันจะ ก็ช่วงนี้ครับถ้าหน้าฝนนะครับหน้าฝนหรือว่าเป็นหน้าที่มันหมอกลงนะครับมันเป็นร่มไม้นะครับมันลื่นมันลื่นนะครับถนนลื่นก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
ครับ มันจะมีน้ำที่ผิว อ๋อครับผม
ก็คงฝากประมาณนี้ครับผม
ครับผมครับขอบพระคุณมาก
ครับผมครับ